Comprei um lança pra baforar com ela. Em cima da minha laje, no lado eu taco nela. Nós dois loucão no
เออมันก็วางสิ อะไรกูยังยิงไม่โดนเลยเชี่ยแม่ง
ดาวก็ดาวนะ
เออ
ดัง
ดาวแล้วซ้ำเลยด้วย
ไม่เกิน
อ้าวเฮีย นี่มันไม่โดนหัววะ มันจะร้องลงเปล่าวะ เล่นดักเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยมันจะโดนตัวอะไรนักหนาวะ กูจะยิงตัวมาแตกอยู่แล้วเนี่ย ตัวแตก <laughs> เล็งหัวแล้วนะอย่าโดนตัวนะ ไม่ไหวเลย อะไรนะ อ๋อก็แปลว่าผมยังไม่ทันได้ยิงเลยไงแบบสอนราม เอามันอยู่ข้างบนเหรอ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> กูมาทำอะไร เอาเหลี่ยมกูอีกเอา มันยิงจากข้างบนลงมาเล่นเหลี่ยมดูดิ เหลี่ยมเกินบางเหลี่ยม ใช่ ไม่โดนไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ย ลากไปแต่ปืน ตัว ค้างอ่ะ มันปั๊มได้ เฮ้ย โดนหัวไม่ตายไอ้เหี้ย เหลือตัวเดียวละ ยิงโดนหัวเต็มๆแม่งไม่ตายไอ้เหี้ย เข้าตัว ได้ละได้วะนะ ไม่ใช่ สับสนไอ้เหี้ย เออเก็บมาแล้ว แทนที่จะพูดครับกับเมียแม่งมาพูดครับกับไอ้มอสไอ้เหี้ย หลอน เดี๋ยวกูโคบไกลให้เล่นเฉย ดีใจด้วย เอ้าไอ้เหี้ยหลอน <laughs> ตั้งไอ้บอล เอ้ยกูไม่เคยเล่นขนาดนี้เลย ไม่เคยขนาดนี้เลยนะ แม่ง ดาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบเหรอ เอาไอ้เหี้ยเล่นชุบดูดิ อัดตัวแม่งไอ้สัส ไม่ทำ เมื่อเช้าไอ้น้ำมันเจอโปรไงที่ว่ามันไปเล่นทีมสี่ มันเลยโดนโปรเนี่ย เฮ้ยไม่รูดก็ได้อะ คนนี้เหลี่ยมจัดเลยอะ ดาว อะไรอะครับ อะไรอะครับเฮ้ยดีเซิร์ตกูคมกว่าลูกซองอีกนะตอนเนี้ย จริง
First blood.
โอ้ยไอ้เหี้ย
Double kill.
7-0แล้วมั้ง7-1แล้วมั้งเนี่ย เอ้าหัวกูแตก ซ้ำกูอย่างเดียวเลย หมั่นไส้กูจัดเหรอ โดนได้ไงวะ มุมเมื่อกี้แม่งโดนได้ไงวะ เอ้าดูดิจะทุบอย่างเดียวเลยอะ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ต้องมาดูไก่เล่นด้วยเนี่ย
Double kill.
กดค้างเลยอะ ไก่เกินบาง แล้วก็พอดีว่าจะ7-2แล้วนะไอ้7-1เอ้ยระเบิดเหรอ โอ้ย นึกว่าเล่นระเบิดเหี้ย
First blood.
อะไรอะ อะไรครับ อย่างไก่เลยไอ้เหี้ย โอ้โห damage